เฮ้ย ไม่ ฉันไม่เป็นหมอนวดแล้วโอ้ยตายยังไงก็ไม่เป็นหมอนวดแล้ว
นั่นป้าห้อง303หรือเปล่าวะ อะไรของเขาท่าทางแปลกๆ โอ้ย ป้า ไหวเปล่า
ไปไปไป ไปเลย โอ้ย ค่ารถเท่าไหร่20หรอ
ไม่คิดตังค์อ่ะ นี่ป้า ป้าต้องกลับตัวกลับใจหน่อยนะ ใช้ชีวิตให้มันปกติหน่อย นี่คงไปติดหนี้พนันหรือว่าติดหนี้พวกเงินกู้นอกระบบมาใช่ไหมเนี่ยถึงได้หนีหัวซุกหัวซุนแบบนี้เนี่ย อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ
เฮ้ยน้อง นี่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง พี่เนี่ย ไม่ชอบติดเงินใคร ถ้าไม่เอาตังค์เนี่ยก็ วันหลังไปที่ห้องพี่สิ เดี๋ยวใช้คืนให้ จัดให้แบบเกินคุ้ม นะ คุ้มเกินเลย คุ้มสุดๆชอบติดเงินใคร
แค่ 20 บาท ต้องใช้คืนด้วยร่างกายเลยเหรอ สภาพแบบนี้ ยังทำงานแบบนี้ได้อีกเหรอเนี่ย ขนลุก